นะครับ ก็จะเป็นตัวตัวนี้อีก เป็นตัวที่ ขึ้นรูปและ นะครับ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะจากฝั่งจีน อ่าส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็ก นะครับอ่าข้างในก็ใช้ Generative Design ในการออกแบบนะครับ แล้วก็ขึ้นรูปด้วยการ forging ในส่วนของตัวอลูมิเนียมนะครับ ส่วนถัดมาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการออกแบบนะครับ อย่างตัวเนี้ยก็จะใช้ในส่วนของการ ขึ้นรูปด้วยการใช้ แคด แล้วก็ใช้ในส่วนของ ซี เอ็น ซี ในการขึ้นรูปนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับ เมื่อเราต้องการที่จะ ในลดในส่วนของ น้ำหนักนะครับ เราก็ใช้ในส่วนของ Generative Design ในการ reduce ในส่วนของ พวกวัสดุอะไรต่างๆ แต่ความแรงเท่าเดิมนะครับ โดยนี้ตัวนี้ขึ้นรูปการใช้ ทรี ดี ถูกนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็คือจะใช้ตัวจะจะเหมือนอย่างนี้ แต่ตัวเนี้ยจะขึ้นจะใช้ ซี เอ็น ซี สามแกนในการขึ้นรูปนะครับอ่าก็จะประมาณนี้นะครับ
ขอบพระคุณพี่ป๊อปเป็นอย่างสูงนะคะ